สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้เป็นวันหยุด ผมก็เลยมาเปิดตู้ดูบอนที่ผมฟอร์มตู้รวมนะครับเนี่ยนะครับ ผมฟอร์มตู้รวมไว้ แล้วก็เลย มาดูความคืบหน้ากันนะครับ เพราะว่าเต็มตู้แล้ว บอนเก่าๆที่ผมผสม แล้วผมเอามาเปลี่ยนกระถางฟอร์มใหม่ บางต้นมันก็ยุบไปบางต้นก็เพิ่งโผล่ใบสองใบนะครับ วันนี้เขางดงามสดใสขึ้นนะครับ มาชมกันเลย ตู้นี้เป็นตู้ฟอร์ม บอนเล็กนะครับ จริงๆอายุเขาไม่เล็กแล้วล่ะ พวกในตู้พวกนี้นะครับ เพราะว่าอายุก็ จะเกือบปีแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้ เอามาเขามาขยายนะครับ เทคนิคอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะทำให้บอนโตไวนะครับ ก็คือ ให้ขยับกระถางนะครับ ขยับกระถางตามไซส์เขาเลย เพราะว่าพอเขาโตจนรากเต็มกระถางแล้วเนี่ยเขาต้องการพื้นที่หาอาหารเพิ่มนะครับ เพื่อ ทำให้ลำต้น กว้างขึ้นหนาขึ้นใบใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าท่านเลี้ยงไว้แบบ อยู่ในที่เดิมนะครับ มันก็จะแกลนอยู่อย่างนั้นแหละครับ แต่ก็จะยุบไปแล้วก็ขึ้นใหม่ ยุบไปขึ้นใหม่ ไม่สูงใหญ่นะครับ เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางด้วยครับ ขยับตามไซส์ไปเลย นี่นะครับ ต้นนี้นี่เป็นต้นแรกเลยมั้งที่เอามาลงนะครับ ใบไทยนะครับ ดูหลอดใหม่เหลืองก้านแดงแป๊ด <laughs> ต้นนี้เกาะเกร็ดพันล้านครับ เราก็คอย เปลี่ยนกระถางแล้วก็ขยับ กระถางหาแสงให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่า ทรงจะได้สวยๆ นี่ดูหลอดใหม่เขาครับ งดงามเลย นี่นะครับ ผมก็จะขยับกระถาง ถ้าเขาโน้มไปทางด้านไหนแสดงว่าเขาได้รับแสงทางด้านนั้นมากครับ เราก็ขยับเพื่อที่เขาจะได้ สมดุลนะครับ ทรงลำต้นสมดุล อย่างนี้ครับ โน้มมาทางนี้แล้วก็หมุนหน่อย หมุนเปลี่ยนกลับด้านเลยก็ได้ครับ180 องศาเลยก็ได้นี่นี่ อย่างนี้นะครับนี่หลอดใหม่มาก้านแดงๆมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะหมุนเป็นแบบนี้ หลายใบนะครับโชว์ความงามมาให้เราเห็นแล้ว เยอะเลย อย่างที่บอกนะครับว่า ชุดที่ผมคัดออกมาเนี่ยมันมาจากตรงนี้ ซึ่งเป็น บอนที่ด่างแล้วทุกต้น บอนที่ด่างออกมาแล้วทุกต้นนะครับ เพียงแต่ผมยังไม่ได้ฟอร์มเขา มีโอกาสมีพื้นที่ผมก็ฟอร์มหน่อย เราก็จะได้อย่างนี้ออกมา ตอนแรกอย่างนี้ พอฟอร์มปุ๊บเราก็จะมีใบสวยๆออกมาให้เราเห็นนะครับ เราต้องคอยดู เขาจะได้สวยๆมีต้นอะไรเด่นๆมั่งอีก ครับ นี่เลยเดมาใบเดียวเลย เผือกมาอย่างเดียวเลยนะครับเผือกล้วนๆไม่มีมันเลยนะครับ <laughs> ฝั่งนู้นนี่เอียงทั้งนั้นเลย แสดงว่าแดด มาจากด้าน เฉียงเฉียง ด้านนี้เยอะ เพราะแดดบ่ายมันมาเยอะตรงนี้นะครับ ทำให้ตู้เนี้ยทั้งหมดเนี่ย ค่อนข้างที่จะโน้มไปฝั่งนี้ เราก็ต้อง ขยับกลับเลย เพื่อให้เขาสวยขึ้นนะครับ นี่ ต้นนี้ที่บอกว่าหลอดใหม่ โอ้โหหลอดใหม่แดงมานะครับจากด่างๆอยู่ ด่างเขียวขาว เรามีแดงเพิ่ม ออกชมพูชมพูแดงแดง ขยับเขาซะหน่อยนะครับ มีสามสีอยู่ในต้นเดียวกันแล้วนะครับเนี่ย มีแดงมีเขียวขาว มาดูทางฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ก็มีใบที่ปลูกใหม่แล้วเขาก็ โรยไปนะครับ เด็ดออกไปเลยครับ ไหนโรยลาเราเด็ดออกนะครับให้เขาสร้างใบใหม่ ก็เป็นการดูแลบอนสีง่ายๆครับ อย่างนั้นไหนเหี่ยวๆเนี่ยผมเด็ดออกไปเลย ฟอร์มใหม่ดีกว่าครับเหมือนเริ่มใหม่ไปเลย เริ่มต้นกันใหม่ทรงจะได้สวยๆ แล้วก็ให้เขาได้เติบโตเต็มที่ เราจะได้เห็นหน้าตาที่แท้จริงของเขาสักทีนะครับ บอนถ้าเกิดเราไม่ฟอร์มเนี่ยเขาก็จะอยู่อย่างนั้น <laughs> อยู่เล็กๆอย่างนั้นนะครับ นี่เริ่มเห็นแล้ว ใบไทยนะครับ ด่างอย่างเดียวเม็ดไม่มา อ๋อมีเม็ดขาวเล็กๆตอนแรกนึกว่าเป็นรอยด่างนะครับนี่คือเม็ดขาวเล็กๆอย่างเดียว สวยงาม สวยงามแปลกแตกต่างกันไปนะครับ หน้าตาดูรวมๆแล้วจะซ้ำๆใช่ไหมครับเพราะว่ามันด่างเขียวขาวแต่จริงๆแล้วลายไม่ซ้ำเลยนะครับเนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าแต่ละต้นเนี่ย จะไม่เหมือนกัน 100% เลย พอเห็นแววเห็นอนาคต กันมาบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวอีก สัก2 อาทิตย์เดี๋ยวผมมาอัปเดต คงจะได้เห็นต้นใหญ่ๆกันแล้ว สักอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับ เดี๋ยวมีบอนสีสวยๆมาให้ชมนะครับแล้วก็ถึงเวลาก็จะ แบ่งปันออกไป นะครับ ให้มีสายพันธุ์ ของรังบอนคอนหวัน ให้ทุกท่านช่วยเอาไปดูแล <laughs> ฝากติดตามด้วยครับ